สวัสดีค่ะ วันนี้แต่จอปวดมา
ที่อะไรลูกพิพิธภัณฑ์ของเล่นที่อะไรอยุธยา one two three four
Three, two, one, go!
โอ้โหโอ้โห
ในส่วนค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะครับ ผู้ใหญ่จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ส่วนเด็ก ยี่สิบ บาทนะครับ ถือว่าไม่แพงเลย
โอ้นี่อะไร อังปังแมน
รถไฟ
ว้าว
ป๊าป๊ามาหมุน
ใช่ เฮ้ย นี่เบบีคิวพี
เออนี่ไงป้าเบบีนี่เหมือนหนูเลย
เอ๊ะไหนดูบัตรดิ
อ๋อเนี่ยของผู้ใหญ่กับของเด็ก
นี่บัตร
ของอ่ะของผู้ใหญ่
บัตรของเด็กเป็นรูปอะไร นี่ค่าเข้าห้าสิบบาทใช่ไหมสำหรับผู้ใหญ่
ของเด็กสีชมพู ของผู้ใหญ่ของเด็กยี่สิบ
อ่าของเด็กยี่สิบบาท โอเค วันนี้แฝดจอมป่วนเรามาดูอะไรเนี่ยอ่ะมุมนี้มุมอะไรบอกเพื่อนๆด้วยเร็ว
ดูนี่เร็ว
เอาโยดา
เบบีมีอะไร
มีมีเครื่องของเล่นเต็มเลยมีเครื่องของเล่นเต็มเลย
อะไรนะลูก ไปปิกาจู
มีไหนอะ
ถ้าเบบีมีอะไร มุม Star Wars ก็มี อืมอันนี้ท่าอะไร อันนี้ท่าอะไรลูก เบบี้ชุด
เบบีเบบี
โอ้ดูบรรยากาศผมมีอวตารด้วยสุดยอดเลย โอ้นี่ มีมุมเมกกี้ อาราเล่ก็เยอะนะอาราเล่อะ อาราเล่เป็นแบบไขลานนะนี่อาราเล่แบบเดินไขลาน ไหนอ่านแนะนำเพื่อนๆหน่อยเร็ว โอ้ถ่ายรูปแม่ถ่ายรูปให้ลูกดิแม่ถ่ายรูปให้ลูกอ่าแต่พ่อพ่อพ่อถ่ายคลิปนี่
เจ๊จ๋า
ไอ้ตัวไอ้ อย่าไปโดนโอ้โหตัวนี้ใหญ่มากเลย
ของหางอย่า
นี่ตอนนี้แฝดจอมป่วนของเราเจอตัวอะไรเนี่ยอันนี้คุณพ่ออันนี้การ์ตูนยุคเก่าเหมือนกันนะนี่
เอา
อันนี้อ่า
สไปเดอร์แมนสวย
อ้าวนี่เป็นเรือสำเภาขนกัปตันอเมริกาออกจากอเมริกา
เฮ้ยนี่
โอ้โหนี่นี่นี่
นี่นี่อะไรนี่ตัวอะไร
ห้ามตีนะห้ามตีนะลูกทุกอย่างห้ามจับ
ห้ามจับ ห้ามจับ
โอ้นี่มดแดง
จับไม่ได้
เออไหน มดแดงก็ โหนี่แบบยุคดึกดำบรรพ์คือจริงๆมันก็โหพอมันมาอยู่อย่างนี้มันดูดีเนาะ
อืม
นี่นี่ตุ๊กตาญี่ปุ่นก็มีนี่ตุ๊กตาญี่ปุ่นก็เยอะ
เบบี ใช่ตัวนี้ไหม
ใช่ไหมเออนั่นน่ะใช่ลูก ไหนไหนไหน
ตัวนี้มันเหมือนตัวเดียวกันนะ
ไหนเทียบให้พ่อดูดิอ๋อนี่อ๋อเป็นรูปบัตรใช่ไหมอ๋อมาทำเป็นรูปบัตรไงลูก ของเล่นเซลลูลอยด์อ๋อสมัยก่อนนี่ไงมีมากกว่าร้อยปีแล้วเป็นพลาสติกชุดแรกๆ
เบบีใส่กระโปรง
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหม
น้องเบบีสี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่าเดี๋ยวแนะนำบอกเพื่อนๆนี่มันตุ๊กตาอะไรลูก มุมนี้เป็นตุ๊กตาอะไร นี่เป็นตุ๊กตาเขาเรียกตุ๊กตาโบราณลูก
ไทยเรียกว่าสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอันนี้คือปีที่แล้วเองนะลูก เขาก็เข้าใจทำป้ายนะเขาก็มาเขียนนะดูดิ
ตัวนั้นเราเคยมีเลยหรือเปล่า
อุลตร้าแมนชินฮายาตะเสียชีวิตจากการตามล่าสัตว์ประหลาด
ไหนอ่ะอุ้ยนี่ไงมดแดงแดง
นี่เหมือนที่บ้านเลยลูก เออ ใช่เลยใช่เลยอันนี้
เนี่ย
เอออันนี้เหมือนที่บ้านไหมล่ะอ่ะ
มามาดูข้างบน
เหมือนไหมอันนี้เหมือน
โอ้ย
อะไรอันนี้โอ้โหนี่อันนี้แปลว่าต้นตำต้นต้นตำรับของตุ๊กตา
เห็นแล้ว
ตาตาตั้งฟ้า
สุ่ม ต้นตำรับตุ๊กตาสุ่มไอ้ที่ท่ายืนทุกวันเนี้ยใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เหมือนที่บ้านเลยนี่
ดูดูห่างๆอ่ะดู
จิ๋วไม่ใช่จิ๋ว
เอออย่าชี้นะเออของจิ๋วก็มีเหรอลูกไหนพ่อดูดิเออใช่ ของจิ๋วเฮ้ย
แต่มันคือของจริงนะลูกอันนี้มันไม่ใช่ของ
ใช
จิ๋ว
่
จิ๋ว
ตาจิ๋วหรือเปล่า
จานจิ๋วไหนนี่ของจิ๋วนี่กำลังฮิตเลยช่วงนี้จานดูดิ นี่ในบรรยากาศนี่
นี่นี่ทำยังไงเนี่ย
ทำท่าอะไร
โพสท่าอะไร
ปล่อยมันเออ ไหนไหนพ่อดูดิโพสท่าหน่อยเอาผ้านั่นหรอ
โอ้ย
โอเค
ไหนก็ไหนไหนมาจากท่านี้เหรอลูก หอมตุ๊กตา
ไม่เหมือนชุด
หอมถ้ามีตุ๊กตาอย่างนี้หนูจะเก็บไว้ไหม
นี่ เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแม่บอกว่าเล่นแล้วเก็บให้ดีเนี่ยเห็นไหม
เออจริงๆตุ๊กตาหนูเยอะนะ
เยอะมาก
อันนี้เขาเรียกของเล่นสังกะสี
ฮะใช่เหรอ
ใช่สังกะสีนี่ไง
อ๋อ
ทำมาจากสังกะสีนี่ เห็นไหม
เออว่ะ
ที่ไข่ลานสมัยก่อนเนี่ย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 
อุ้ยไอ้นั่นน่ะหุ่นอันนั้นน่ะน่ารักอ่ะเห็นไหม
นั่นเออเนี่ยเออสวยนะนี่
สวยมากเลย
หายากมากเลยนะเห็นไหม
นี่ก็หุ่นกระป๋องเหรอ
นี่ยิ่งไอ้นี่อันนี้นี่นี่ออโต้บอย
เฮ้ยกระป๋องหนูเนี่ย
ใช่ครับแฝดจอมป่วนมาเจอช้างแบมโบ้แล้วนี่ไหน
ดัมโบ้
นี่แบมโบ้
ไหนอ่ะ
ว้าวนี่ไงช้างแบมโบ้เขาเรียกของเล่นสังกะสีลูก
ช้างดัมโบ้
เฮ้ยแม้กระทั่งก็อดซิลล่ายังเป็นสังกะสีเลยอะแม่ สุดยอดเลย เนี่ยก็อดซิลล่าเป็นสังกะสีอะลูก
นะ
นี่ไง
โอเคว่า
ไอตัวสีเขียวๆเหมือนไดโนเสาร์อะนั่นเขาเรียกก็อดซิลล่านะลูก
เออเจอหมีด้วยหมีตีกลอง
หมีตีกลองมันจะตียังไงรู้ไหม ท่าไหน ไหนไหนพ่อดูดิหมีตีกลองอ่ะอ๋อหุ่นเหล็กหุ่นเหล็ก
เออ
หุ่นโบราณเขาเรียกหุ่นโบราณ
โบราณอ่ะ
ก็เยอะจริงเลย
ไม่รถ
นี่ข้างล่างเนี่ยแม่ดูดิ
อ่ะเอออย่าจับนะ
เนี่ยดูดิแก้วมาจากไหนเนี่ยโอ้โห ดูดิ
สวย
สวยมากเลยของเล่นเยอะมากเลยนี่นี่ชุดทหาร
เนี่ยเนี่ยชอบอันเนี้ยเนี่ยชอบชุดเนี้ย
อันนี้ชุดโบราณ เออเอออย่างนี้สวยอันนี้ก็สวย อันนี้เหมือนใน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะอวกาศอวกาศ
นี่
นับนับ
ขวดจิ๋วขวดจิ๋วขวดจิ๋ว
ไหนโกจิ๋ว
ขวดลุงจิ๋ว
คุณลุงจิ๋วมีอะไรอ๋อขวดอะไรนะ
ขวดเป๊ปซี่
ขวดเป๊ปซี่
ตาด้วยเหรอ
อันนี้คือมุมอะไรลูกบอกดิ
มีกระชับปองด้วยกระชับปองที่เขาส่งมา
เออกล่องสุ่มในนั้นมันเป็นชุดอะไรรู้ป่ะ ชุดอะไรลูก
ชุดโดเรมอน
ชุดโดเรมอน
เห็นไหมไหมถุงกระต่ายตัวนั้นน่ะเห็นไหม
โอ้ชุดชุดของเล่นนี่สวยมากเลยลูก
ดูนี่นะมาถึงตรงนี้เลยค่ะ
เฮ้ยชอบมากเลยอันเนี้ยชุดเนี้ยชุดมินิอะแม่ดูดิข้างในมันเป็นกล่องมินิอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ เนี่ยฟังพอพอมันเขาเอามาใส่ในตู้
มีเด็กจิ๋วด้วยนะคะ
ถ้าเล่นแล้วมันต้องมาเก็บแบบนี้ไงลูก
กับไอ้ ไม่ในกล่องกล่องกล่องสีดำที่เรามีใช่ไหมที่มันเป็นชั้นๆเนี่ย
อันนี้อันนี้ของใหม่
แล้วมาแปะกาว
เออ
ให้มันน่ารักเลยอ่ะ ก็ท่าเลยอ่ะ
ตอบสวยอ่ะแคตตี้ปั่นอ่ะ
เคตตี้ปั่นไหนอ๋อนี่มันเป็นเหมือนหัว
ไข่เซอร์ไพรส์อ่ะเหมือนไข่
อ๋อไข่เซอร์ไพรส์โอเค
แล้วก็นี่คุณพ่อดูนี่บาบาดูนี่ค่ะ
อันนี้มันคืออะไรอะลูก
นี่รถไฟ
เอาตามอะไรตามอะไร
ใช่โอ้มีออตา
อยากได้ชาแบบนี้ก็
ไม่ไม่จับกระจกลูกไม่จับ
อยากได้ชาเถอะ
อันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่ง
นี่นี่จานเลย
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรสักอย่างนะพ่อจำไม่ได้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ว่าลุงจิ๋วเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อไอ
อะไรนะ
อีปูอีตอนนั้นที่เราซื้อมาขายตัว
มันเป็น
ของจิ๋วบาบามาดูนี่ของจิ๋ว
อะไรวะ มันชื่ออะไรนึกชื่อไม่ได้
ของจิ๋ว
ใช่ของจิ๋ว
ชอบหุ่นอันนี้มากเลยอ่ะ
ซื้อกลับบ้านเลยนะ
สวยมาก มันยังมีขายอยู่นะ
เฮ้ยตัวนี้ไงลูกที่หนูดูดูการ์ตูนเนี่ยใช่ไหมตัวเนี้ยที่ตัวแสบๆหน่อย
ไหน
ที่ดูในอะไรนะไอ้การ์ตูนอะไรอะมูเบแรงอะไรนะ
น้องเบล
เอ้ยอันนี้แก้วน้องเบลโอ้
ว่าของยุคสมัยก่อนอะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม อันนี้คือข้าวข้าว
ข้าวของชาวนา
ใช่เวลาเขาจะเกี่ยวข้าวอ่ะเราก็ต้องมาตี
อันนี้เด็กๆนี่กำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการปลูกข้าว
เห็นไหม มาตี มาตีให้เม็ดข้าวออก
นี่ มีฉาก
พอ
เจอ
สำหรับปลูก
ตี
เม็ดข้าวสีขาวด้วย
ข้าวด้วย
จ้ะพอตีเม็ดข้าวอ่ะมันออกจากฟางแล้วเขาก็จะขนใส่เกวียนไปแบบนี้
ไหน
เวลาเล่นเวลา
อันนี้ท่า คิว พี ใช่ไหม Baby คิว พี โอเค เออ
ป๊านี่มันคืออะไรอ่ะ
บัตรเข้าไงลูก
ปัดเข้าอะไรอ่ะ
บัตรเข้าเยี่ยมชมไง เราต้องมีเราต้องแลกบัตรก่อนค่าเข้าเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้
ฮะสำหรับเด็กยี่สิบบาทไงลูกแล้วผู้ใหญ่เท่าไหร่รู้ไหม ฮะห้าสิบไหนห้าสิบทำไงเลขอะ เลขห้าไหนชูนิ้วมากี่นิ้ว เลขห้าแล้วลูก โอ้ต้องนับนิ้วเลยห้าสิบนิ้วไม่พอแล้วเหรอลูก
ห้าห้ามีตัวเดียวหกมีสองตัว
<laughs> อะไรสองตัว
นี่ไง
ฮะอ๋อไหน อ๋อ อ๋อโอเค อันนั้นบอกวันที่ลูก เนี่ยดูดิแค่กระดาษเขียนเนี่ยดูดิวาดแล้วก็ใส่เข้าไปเอ้ย แต่ตอนใส่แล้วมันไปกี้อ๋อต้องไปกี้แล้วใส่ขวดเนี่ยขวด
ใส่ขวดอันนี้ก็คือขวดน้ำที่เรากินนั่นแหละ
ขวดไอ เออขวดขวดเครื่องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะ
หนูเอ๊
เห็นไหม สวยไหม
โอ้ออกมาได้ด้วยนะ
อัน อันนี้เป็นรูปภาพเหมือนแบบทำให้เหมือนสามมิตินะลูก ตัดตัดแปะตัดแปะไงโอ้ยดีนะจริงๆอะดูดิแค่เอาอะไรมาแปะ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 ก็เป็นกรอบรูปแล้ว
อันนี้ผลผลิตรีไซเคิล
อ่า
ป๊าป๊ามาดูนี่ค่ะมาดูนี่หนูเจอรถอะไรก็ไม่รู้อะ รถอะไรก็ไม่รู้รถจาว่า
ไหน ไหนลูก
คันแดงๆอะ
รถแข่งรถแข่งฮะ
คันแดงๆที่หลังคาเป็นสีเหลืองอะ
ไหน
เนี่ย
อ๋ออันนี้รถรางลูกเขาเรียกรถรางอันนี้เขาเรียกรถรางส่วนนู้นก็คือรถแข่ง
แล้วรถอะไร
อันนี้คือ
รถเรนโบว์
รถเรนโบว์ใช่รถเบนซ์เนี่ยตาเบนซ์นะ ส่วนนี้ก็คืออันนี้รู้ไหมลูกมันคือของเล่นอะไรสังกะสีสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนๆเขาไม่มีเนี่ยเขาเอาสังกะสีมาทำเมื่อสมัยก่อนยังไม่มีคำว่าพลาสติกอะลูก
หนูวนไปหมดเลยนะหนู
ขวดสมัยก่อนขวดขวดโบราณ
นี่จิ๋วมากเลยอ่ะ
ขวดนี้ยังมีรูปเหมือน ช้างอ่ะ
เออเหมือนไอเดี๋ยวนะ มันขวดอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนี่อ๋อนี่ไง นี่ไง ขวดน้ำมันเน็ตน้ำเลมอนเนตของฝรั่งที่คนไทยดื่มน้ำอัดลมมาตั้งแต่ปีพศสองสี่ศูนย์เก้าโหตั้งแต่สองสี่ศูนย์เก้าเลยเหรอ โอ้นี่นี่นี่ไอ้นี่หายากแล้วนะ เมื่อก่อนมีเยอะเนี่ยไอ้ขวดเล็กๆอย่างเงี้ย
ของจิ๋ว
ใช่ของจิ๋ว
ของกลางกลาง
ใช่นี่ของจิ๋วลูก
ของกลาง
โอ้เฮ้ยแม่สวยตรงนี้เขาเรียกว่าโซนแบ่งแยกสีอันนี้คือสีเหลืองอันนี้วัสดุภาชนะที่เป็นแก้ว
ไม้สีเขียว
อันนี้โซนสีอะไรลูกไหน
สีฟ้า
อันนี้โซนสีฟ้า
สีเขียวสีฟ้า
อ่า
สีชมพู
อ่าแล้วมีสีชมพู
สีม่วงสีเรนโบว์สีเรนโบว์
อ่าแล้วนี่คือสีฟ้าเข้ม
เงิน
อ๋อมันเป็นภาชนะที่แบ่งแยกสีไงลูก นี่ใส่ข้าวฟ่างข้าวหอมเจอมุมถ่ายรูปแล้วนี่เป็นมุมศิลปะเอาข้าวหอมคนเดียวก็ได้นะลูกเอาเลย ดูแบบต้องเจาะรายละเอียดไงจริงๆรูปแต่ละรูปมันมีรายละเอียดของมันเห็นไหมล่ะ เออมีรูปวัดนี่มีรูปวัดตรงนี้เป็นรูปวัดเห็นไหมลูกแล้ว แล้วก็จะมีรูปเหมือนรูปอะไรบ้างเนี่ยฮะรูปเลี้ยงปลา ไหนมีโดเรมอนแจมเหรอลูกเอ้ยอย่าเข้าไปจริงๆด้วย
ไหนอะโดเรมอนนะ
มีโดเอ้ยมีโดเรมอนด้วย
ไหนอะ
นี่ไง เนี่ยโดเรมอน
เห็นไหมเนี่ยที่เขาวาดดอกไม้ต้นดอกไม้ต้นไม้เนี่ยวาดแบบนี้ง่ายๆเลย
นี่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 อะไรเอ่ย น้องเนยน้องจอยน้อง
น้องกระต่าย
นี่ น่าจะมีเรื่องราวอยู่อะลูก ทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อนๆมาวาดไงมาวาดแล้วออกมาเป็นงานศิลปะบนเพดานนี่เห็นไหมชั้นบนก็จะมีงานศิลปะบนเพดานให้เราได้ถ่ายรูปกันเห็นไหมแล้ว นี่ยาตะขาบนี่สมัยก่อนเออคือคือจริงๆอ่ะทุกอย่างอ่ะมันยังมีอยู่เนี่ยแต่ก็คือ เปลี่ยน ไปหมดแล้วเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนรูปลักษณ์ บางอันเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนโลโก้ เห็นเปล่า
ยาแก้คัน
ฮะ
ยาแก้เด็กตัวร้อนยาแก้ปวดสมัยก่อนยาแก้กุมารแก้เด็กตัวร้อน
ทานอันไหน ไหนอ่ะ เออ
เอ้ยไอ้กล่องเขียวๆนี่คุ้นๆอยู่นะมันเปลี่ยนจากอะไรวะ
ไอ ที่ว่า อะไรนะ มันไม่น่าจะโหไม่ใช่มั้งกล่องเขียวๆอะ มันเป็นแค่สีคล้ายๆกับกล่องเขียวปัจจุบันน่ะ ใช่ป่ะซีบ้าเนี่ยซีบ้าเนี่ย ยาแก้เด็กตัวร้อนซีบ้า
เออ สีบ้านี่นี่ยาแก้ไอชวนป่วยปี
ป่วยปีแปร อันนี้ไม่ใช่ปีแปรกอนะ
อะไรวะ ปีแปะ
ชวนป่วยปีแปรโล น่าจะเป็นต้นตำรับของปีแปรกอ
น้ำมันหูหมา
ยากฤษดากั่ง ยาตากิเลน โอ้โหเก่าจัด อันนี้คือตู้ตู้สะสมกระปุกออมสินไทยนี่เห็นไหม ออมสินนี่รู้เปล่าว่ากระปุกออมสินนี่มัน
บ้านบาร์บี้
กระปุกออมสินของออมสินน่ะมีเต็มหมดเลยที่บ้านเราอ่ะ
บ้านบาร์บี้ บ้านบาร์บี้
เนี่ย
ห้าหกอันเลย
เนี่ยกระปุกออมสินพวกนี้มันมีทุกวันเด็กนะลูก
มามาบ้านบาร์บี้
ทุกวันเด็ก
ป๊าป๊าป๊าบ้านบาร์บี้
อ๋อเหรอไหนอ๋อ
ใส่กรรไกรได้
ของบ้านบาร์บี้มันเป็นอุปกรณ์สำหรับใส่กรรไกรไงลูก
มาริโอ
แต่พ่อชอบตัวนั้น
มาริโอ
เด็กใส่หมวกเนี่ย
ป๊าป๊าหนู
ตัว
ป๊าป๊ามาริโอ
อ่ามาริโอ
ไม่ชี้กระจกนะเดี๋ยวกระจกเป็นรอยนะคะ
แม่จริงๆอันเนี้ยมันน่าจะเป็นของสะสมเหมือนตุ๊กตาสุ่มสมัยใหม่
ไม่ไม่ไม่สุ่มมันเป็นของใหม่อันเนี้ยเป็นของใหม่ปัจจุบัน
ไม่สุ่มเหรอ เอ้ยน่ารักดีที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวใน Shopee มีขาย
เหรอไอ้ตุ๊กตาเด็กนี่เหรอเฮ้ยน่ารักอ่ะ มีอะไรนะบอกเพื่อนๆด้วยดิ มีเพื่อนๆหน่อยบอกเพื่อนๆ
อ้าวป๊าป๊า
อันนี้อะไรโพนี่
ราง
เฮ้ย
รางรถไฟ
เฮ้ยรางรถไฟเฮ้ยน่ารัก ไอ้นี่ไงเนี่ยพ่อสะสมโพไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้โทมัสเนี่ยที่บ้านไงเนี่ยถ้าเรามีเยอะๆเราก็มาเรียงอย่างเงี้ยลูก อืม นี่ไงที่พ่อซื้อมาไงที่ที่พ่อทำไมพ่อถึงอยากซื้อมาเห็นไหมเพราะว่าถ้าว่าเอามาเรียงสิอย่างเงี้ยเรียงให้มันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันสวยไหมลูกเห็นปะ แล้วถ้าเราเก็บของเล่นพวกเนี้ย เรามารวมกันเนี่ยมันดูแล้วมันดูสวยไหมลูก สวยไหมเอาบอกเพื่อนดิสวยไหม
สวย
สวยมากไหม
เด็ดมาก
สวยมากด้วย อ๋อนี่ขนมปังผิงแล้วลูกแล้วมีอะไรอีกสโนไวท์
เกตตี้เกตตี้เกตตี้
คิตตี้
เกตตี้ทอง
ไอ้คนเหล็กคนเหล็กคนเหล็กภาคแรกแล้วป่ะนี่นี่เป็นหุ่นหุ่นสังกะสี นี่ออโต้บอยอ๋อนี่ออโต้บอยนี่อันนี้ออโต้บอยส่วนข้างบน นี่ บัซไลท์เยียร์ กลุ่มทอยสตอรี่สนุปปี้
ป๊าป๊านี่ตัวนี้น่ารักนะ
พ่อชอบฉากเนาะพ่อชอบฉาก
ชอบ
ไหนมาริโอ
ป๊าป๊ามันตรงนี้เลยมันมีล้อที่ยืนอยู่อ่ะ
ไหนอ่ะ
มาเร็ว
อ่ามาริโอที่ยืนอยู่ก่อนกลับเราก็แวะดูอะไรลูกอันนี้มุมอะไรมุมมุมขายของเล่นที่ระลึกใช่ไหมลึกใช่ไหมลูก ซื้ออะไรกันลูกหนูจะซื้ออะไรบอกเพื่อนๆด้วย เร็ว
ป๊าป๊าอยากได้นี้คุณแม่ไหม
อะไรอ่ะนาฬิกาหนูยัง หนูยังใส่ไม่ได้สิ <laughs> นี่นี่นี่ไก่นี่มีไก่มีกระต่ายนี่มีกบด้านนู้นมีกบ เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยหอมถ้าหนูจะเอาแบบเดินอ่ะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยลูก นี่คืออะไรให้เพื่อนดูก่อน เพื่อนเพื่อนดูก่อน มันคือใบพัดนี่ไงเออ ใบพัดนี่มีขายหุ่นเหล็กสังกะสี เออน่ารักดี เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวมาพอแล้วใช่ไหม เที่ยวที่ไหนบอกเพื่อนให้ทำอะไรต่อติดตามอะไร
ติดตาม
ติดตามช่องอะไร
ช่องแปดจำเปิด
เอ่อตอนนี้หนูต้องขอตัวไปไหนก่อน
ไปก่อนนะครับ
หอมหอมพูดหน่อยติดตามเพื่อนๆติดตามช่องอะไรเร็วๆ พูดดังๆสิ
ตามช่องแปดจำเปิดนะคะ
ไม่ได้จ้ะ
แล้วตอนนี้หนูต้องไปกินข้าวแล้วใช่ไหมลูก
เราดูแต่ตาจ้ะ
ไปกินข้าวก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอามีควาย